สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องคณิตศาสตร์พารวยนะครับ วันนี้ก็วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นวันอังคารนะครับ วันนี้รัฐบาลไทยนะครับ ก่อนที่จะมาดูเรามาดูคำเตือนก่อนนะครับ วันนี้มีการมาแจกสูตรหลักสิบหลักหน่วยนะครับ เดินดีนะครับ หลักหน่วยเดินดีมากตั้งแต่ต้นปีนะครับ แล้วก็ มีตัวตัดมาแจกด้วยนะครับ มาดูมาลุ้นกันนะครับ วันนี้ วันนี้ก็ประมาณอยู่ แปดโมงครึ่งนะครับ แปดโมงยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ เรามาดูก่อนดูเลขมาดูคำเตือนนะครับ คำเตือนการคิดคำนวณในครั้งนี้เป็นการคิดจากสถิติย้อนหลังของผล รางวัลที่ผ่านมาไม่สามารถรู้ว่าเลขจะออกอะไรมันเป็นผลทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมดูด้วยความบันเทิงเท่านั้น ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคณิตศาสตร์พารวยด้วยนะครับ นะครับ เรามาดูกันนะครับ เรามาดู หลักหน่วยกันนะครับ หลักหน่วยอันนี้เดินมาตั้งแต่ต้นปีนะครับ เดินห้าจังหวะนะครับ หลักหน่วยนะครับ ครับ เดินมาตั้งแต่เดี๋ยวก่อนนะครับ แป๊บนึงนะครับ ครับ สิบเอ็ด งวดนะครับ เดินมา สิบเอ็ด งวดนะครับ เดินมา สิบเอ็ด งวดนะครับ มาดูว่างวดนี้งวดที่ สิบสอง นะครับ ว่า ยังจะเข้าไหมหลักหน่วยนะครับ ผมเดินห้าจังหวะนะครับ เราใช้หลักแสนหนึ่งครั้ง หลักหน่วยหนึ่งครั้ง บวกเก้าคงที่นะครับ แล้วก็บวกหก บวกหก บวกห้า บวกเจ็ด นะครับ ก็จะได้มานะครับ อย่างวันนี้นะครับ หลักหน่วยนะครับ มันจะได้ หกสองแปดสามศูนย์ นะครับ ครับ อันนี้ก็ให้พี่ป้าน้าอา ก๊อปปี้กันไปเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ เผื่อจะ เผื่อจะเป็นประโยชน์ กันไปนะครับ แล้วมาดูหลัก หลักสิบนะครับ หลักสิบอันนี้นะครับ เป็นการปรับใหม่นะครับ อันนี้หลักสิบนะครับ หลักสิบเดินมาแล้วหก เอ่อ เจ็ดงวดครับ มาดูว่างวดที่แปดนะครับ วันนี้งวดที่แปดจะเดินไหม แต่หลักสิบเนี่ยผมเดินอยู่สี่จังหวะ หลักสิบเนี่ยผมใช้ หลักแสนคูณสอง หลักพัน หลักพันหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็หลักร้อยคูณสี่ หลักหน่วยคูณแปดนะครับ เดินสามจังหวะก็จะบวกสี่ บวกห้า บวกแปดนะครับ อันนี้ไม่มีค่าคงที่นะครับ ก็วันนี้มาจะได้อยู่หลักสิบนะครับ หกศูนย์ห้าสาม นะครับ เราเอาสอง อันนี้มาประกบกันนะครับ สองอันนี้ก็คืออันนี้หลักหน่วย หกสองแปดสามศูนย์ นะครับ แล้วก็หลักสิบ หกศูนย์ห้าสาม ครับ เรามาประกบกันนะครับ แล้วพอเรามาประกบกัน เรามาประกบกันนะครับ มันก็จะได้ นี่นะครับ ยี่สิบ ที่ ยี่สิบ ชุดนะครับ ประกบกันจะได้ ห้า สี่ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ ชุดนะครับ ยี่สิบ ชุดวันนี้เราก็จะมีแต้มตัด แต้มตัดเรา สี่ สาม สอง เอามาจากไหนนี่นะครับ เราผมก็ให้ดูแต้มตัดนะครับ แต้มตัดเราก็จะเดินมาแล้วทั้งหมดนะครับ เจ็ดงวดครับ มาดูงวดที่แปดจะเดินไหม งวดที่แปดนี่เดินแล้วครับ เจ็ดงวดนะครับ อย่างตัวตัดแต้มนะครับผมจะใช้ง่ายๆเลยนะครับใช้หลักแสนหนึ่งครั้งบวกเก้าบวกเก้าเดินสามจังหวะนะครับ อย่างวันนี้นะครับ แต้มตัดนะครับที่ได้สี่ สาม สองนะครับก็คือ สี่ สาม สองนะครับอันไหนแต้มสี่ไหนแต้มสามไหนแต้มสองอันนี้แต้มสองนะครับ หก แปดแต้มสี่ ครับศูนย์ สามแต้มสาม ห้า แปดแต้มสาม สาม ศูนย์แต้มสามนะครับมันคิดได้ทั้งหมด อยู่หกชุดนะครับแต่ ผมบอกทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ สิ่งบางครั้งถ้า เช่นนะครับถ้าหลักสิบเดินหลักหน่วยเดินแต้มตัดเดิน ยังไงมันก็ไม่พลาดในสิ่งที่ผมคิดใช่ไหมครับแต่บางทีมันก็จะมีว่า หลักสิบเดินหลักหน่วยเดินแต้มตัดไม่เดินพอแต้มตัดไม่เดินเนี่ยสิ่งที่เราขีดมันก็จะไม่ถูกแต่ก็อาจจะอยู่ในยี่สิบเลขตัวนี้ผมก็เลยพยายามบอกว่าให้พี่ป้าน้าอา ดูเป็นแนวทางชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับหรือว่าสิ่งที่ผมขีดอาจจะไม่ชอบ ดู ในสิ่งอยู่ที่อยู่ในยี่สิบเลขนี้ไปจับและเปรียบเทียบดูกับ ที่เขาบอกกล่าวมาไม่ว่าจะเป็นด้านไหนนะครับเอามาประกบกันได้นะครับ แต่วันนี้หกชุดผมก็จะทำให้เหลือหนึ่งหรือสองชุดผมก็ไม่มีแต้มแต้ม เดินแต้มเอ่อเด่นสิบหน่วยนะครับ เด่นสิบหน่วย ผมก็ไปทำเด่นสิบหน่วยมานี่นะครับเด่นสิบหน่วยนะครับ อันนี้เดินมาแล้วนะครับหกงวดรองวดที่เจ็ดนะครับเดินสิบหน่วยทำยังไง หลักสิบคูณสองหลักหน่วยคูณเจ็ดบวกห้าคงที่นะครับบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับอันนี้ตั้งแต่งวดสี่แปดหนึ่งนะครับ ครับสี่แปดหนึ่งนะครับสี่แปดหนึ่งมาจนถึงงวดที่ผ่านมาห้าศูนย์สามนะครับ เดินมานะครับก็จะเดิน หลักหน่วยเยอะมีหลักสิบด้วยนะครับหลักสิบจะมีอยู่สามงวดนอกนั้นหลักหลักหน่วยห้างวดนะครับ ครับ วันนี้ถ้ากับว่า สิบหน่วยเนี่ยสิบหน่วยบนนะครับได้หก เจ็ด แปดเราก็มาดูกัน อันไหนมีหกอันไหนมีเจ็ดอันไหนมีแปด แต่อันในในยี่สิบเลขนี้ไม่มีเจ็ดใช่ไหมครับไม่มีเจ็ด แต่เลขนี้มีหก เจ็ด แปดนะครับถ้ากับว่า กลับกันด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นสิบหน่วยมันต้องกลับเช่นเงี้ย หก แปดก็ต้องแปด หกเล่นกลับด้วยนะครับ แล้วก็สองศูนย์ศูนย์สองแต่เนี้ยสองไม่มีสำหรับผมนะก็จะลดเหลือน้อยลงไปนะครับเราก็จะมาดูสามศูนย์ไม่มีนะครับ สิ่งที่มันมีจริงๆก็จะมีสองเลขหก แปด ห้า แปดนะครับถ้าให้ผมเน้นวันนี้นะครับเน้นหก แปด ห้า แปดอย่าลืมกลับด้วยนะครับหก แปด แปด หก ห้า แปด แปด ห้า เล่น เล่นทั้งบนทั้งล่างได้ยิ่งดีนะครับ แต่ให้เน้นบนหนักๆหน่อยนะครับหก แปด แปด หก ห้า แปด แปด ห้านะครับเพราะเราได้แต้มตัดอะไรเช่นนี่นะครับหก ก็มีตัวนี้หก มีแปดด้วย แปดตัวนี้เพราะว่าผมทำสิบหน่วยมันต้องเพราะมันจะวิ่งสิบกันหน่วยนะครับจะมี ให้ผมเน้นจริงๆเลยเน้นหกแปด แปดหก นะครับแล้วก็ลองมาเป็นห้าแปด แปดห้านะครับสองเลขนี้นะครับ ก็ใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านมาเผื่อคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ป้านานะครับฝากเป็นกำลังใจช่องคณิตศาสตร์พารวยนะครับผมก็พยายามหาสูตรใหม่ๆมาให้เต็มที่อาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างของธรรมดาเพราะผมก็บอกอยู่เสมอว่ามันเป็นสูตรการคำนวณยังไงก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ